สวัสดีค่ะ มาพบกับแมลงปอมิตซูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปออยู่กับเจ้า Pajero GT Plus นะคะ สีขาวแต่งหลังคาดำนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย แล้วคันนี้ปอก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอารถไปให้ลูกค้าส่งมอบให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันอาทิตย์นี้นี่เองนะคะ ถ้าใครนะคะ อยากรู้ว่าแต่งแบบไหนก็มาดูกันได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ปอเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยโลโก้แล้วก็กระจังหน้าเนี้ยปอแต่งนะคะ แต่งเพิ่มเพราะว่ากระจังหน้าเดิมเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะ แต่ว่ามันจะดูจืดปอก็เลยแบบว่าแต่งสีดำนะคะ เพื่อให้เป็นสไตล์ Elite Edition หล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็ยังใส่ในส่วนของครอบไฟหน้านะคะ ครอบตัว C ครอบไฟตัดหมอกเป็นสีดำเงาแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเลือกได้นะ จะเลือกเป็นแบบ Kevlar ก็มีนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตของ Sport Rider นะ แล้วตัวนี้นะคะ ก็จะมีไฟ Daylight ด้วยนะคะ เวลาสตาร์ทรถเนี่ยก็คือติดทันทีนะคะ ตัวนี้ติดทันที แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นดำเงาหมดเลยนะ เพราะว่าจะตัดกับรถสีขาวของเรานั่นเอง แล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกได้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางคันเนี่ย อย่างที่ทุกคนเคยเห็นเนี่ย มันจะมีคลิปแดงด้วยนะ ก็คือสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาเป็นดำหรือแดงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านข้างค่ะ ด้านข้างปอก็แต่งมาให้แบบครบเซตเลยนะคะ ก็เริ่มจากนี่เลย คิ้วล้อนะคะ สีดำเงาหล่อๆแบบนี้นะคะ ใส่มาพร้อมกับนี่ล้อแม็กขอบ 20 นะคะ ยาง AT นะคะ ตัวนี้คือทุกคนสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้แบบยางสไตล์ลุยหรือยางเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถบอกปอได้เลย ส่วนนี่ค่ะ ก็กลับข้างประตูก็ใส่มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นในส่วนของครอบกระจกมองข้างสีดำเงานะคะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมใช่ไหมอันนี้ปออยากให้มันดูแบบดำครึ่งคันไงปอก็เลยใส่ตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทำสีหลังคาดำแบบครึ่งคันนะ เพราะว่าเสา AB ตรงนี้ก็ทำด้วยนะคะ แล้วก็ใส่กันสาดข้าง แล้วก็ใส่แหลกหลังคาแคลรี่บอยมาให้ด้วยค่ะ เผื่อลูกค้าจะแบบบรรทุก 7 คนนะคะ แล้วก็จะบรรทุกของด้านบนเนี่ยสบายมากเลยนะ แบบไปเที่ยวไหนเนี่ยไปได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเบ้ากันรอยมือเปิดค่ะ สีดำเงานะคะ มาพร้อมกับครอบมือจับสีดำเงาด้วยนะคะปอบอกว่าตัวนี้คือฮิตสุดแล้วนะ เพราะว่าลูกค้าทุกคนแบบคือมันสวยอะค่ะ ด้วยความที่รถเป็นสีขาว แล้วก็หลังคาดำเนี่ยใส่ดำแบบนี้เข้าไปนะคะ มันจะตัดกับตัวรถมากๆเลยนะคะ ส่วนล้อแม็กที่ปอบอกไปเมื่อกี้เราสามารถเลือกลายด้วยนะคะ มีให้เลือกประมาณ เกือบ20 ลายค่ะ ประมาณ 10 กว่าลายเลย แล้วก็ลายฮิตๆเนี่ยปอคัดตัวฮิตๆมาให้แล้วตรงนี้นี่เอง ก็คือเริ่มจากลายแรกนะคะ ก็จะเป็นลายบาบาเลียนนะแบบฮิตมากเลยนะคะ ตัวนี้ล้อตัวนี้นะคะจะเป็นของ Oasis หมดเลยนะคะ จะเป็น แบบเขาเรียกว่าไงอะดำเงานะคะ ตัดด้วยสีเงินนะคะ มันจะดูแบบว่ารถมีมิติมากขึ้นนะคะ หรือใครชอบแบบดุดุเนาะชอบดุดุก็ลาย2ลายนี้ได้เลยค่ะ ก็คือจะเป็นลายที่แบบว่าดูดุดุหน่อย เพราะว่ารถสีขาวหลังคาดำก็อยากได้ล้อดำก็จัดแบบนี้มาเลยค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะ ปอก็มีแต่งแบบครบด้วยนะคะ นี่ก็ในส่วนของข้อไฟท้ายนะคะ ปอก็ใส่มาให้เลยนะคะ ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ โลโก้ท้ายนะคะ อันนี้โลโก้ท้ายแบบมีไฟนะคะ คือตัวนี้จะติดเฉพาะเวลาเบรกเท่านั้นนะคะ ทุกคนมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าคือ 1 เบรกนะคะ มันจะขึ้นตรงนี้มันจะขึ้นไฟสีแดงตรงนี้สวยมากนะคะ แล้วก็ไม่รบกวนคันข้างหลังด้วยนะคะ เวลาแบบขับกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่รบกวนคันข้างหลัง ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นกันรอยท้ายนะคะ จะสามารถเลือกได้ด้วยว่าอยากจะเลือกเป็นสีแดงหรือว่าสีขาวนะคะ คือมันจะมีประโยชน์ตรงเวลาเรายกของขึ้นลงเนี้ยค่ะ ก็สามารถกันรอยตรงนี้ได้ด้วย ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นท่อเหลี่ยมแบบคู่นะ จะเป็นของ Sport Rider นะคะ มันมาพร้อมกับไฟเบรกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือสวยมากเวลาเบรกนะคะ เวลากลางคืนเนี่ยเห็นแบบว่าชัดเจนนะคะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ คันนี้นะคะปอให้โปรโมชั่นดาวเพียง 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่โปรดาว 59,000 นะ ปอให้แพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีไปด้วยเลยค่ะ ก็คือฟรีไปเลยนะคะ แล้วก็แต่งให้แบบครบเซตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่สำหรับรุ่น GT Plus เท่านั้นนะคะสำหรับรุ่น Premium หรือ Elite Edition นะคะ ก็มีโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจโปรดีๆ แบบนี้ทักหาปอที่เบอร์หรือ ID Line ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรืออยากให้ปอรีวิวรถรุ่นไหนสีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะ ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวปอขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ